ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะก็จะพาเพื่อนๆไป H Mart กันนะคะ ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ ก็โคตินอยากกิน BBQ นะคะ right?
Yeah.
<laughs> ก็มาดูกันว่าเราจะไปซื้ออะไรมาทำหมูกระทะกันบ้าง ดูกัน ไปเอาตะกร้าก่อนนะ We have that. We have
We have cabbage, we got mushrooms.
cabbage.
What else do we need?
Do you want more mushroom?
No, we have enough, I think.
Okay, and we have this.
Oh, yeah.
Yeah, like half, because last time when we ate, we still have it a lot. So we're gonna get sauce first.
Sounds good.
They have just a small one. This one, right?
Yeah, really good.
It's up to you.
Okay,
Big one.
we'll get three. Actually, they have queso.
That
Yeah.
Cousin said it's really good. You see, I never tried before. เราก็จะมาซื้อกระทะกันนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วอะพันนำมาซื้อกระทะแบบนี้ แต่ว่าลืมเอากระทะที่เป็นแผ่นๆอะเดี๋ยวมาดูกัน
Do you think square
เนี่ยแบบเนี้ย
or circle?
I like circle better.
Okay.
ครั้งที่แล้วก็เลยทำ BBQ แบบใส่ในกระทะที่บ้านนะคะ ได้อันนี้ด้วยเป็นแก้วใสๆแบบนี้นะ อันนี้ก็สามบาทเจ็ดสิบเก้า Should I get the bigger one or the small one?
Probably the bigger one.
นี่อันเล็กก็สองบาท เราจะเอาอันนี้สองอัน นี่มีแบบว่าผ้าคลุมน่ารักมาก แต่ว่าโคตินบอกว่าพันไม่ค่อยจะใส่ทำกับข้าวนะ ก็ นี่ครั้งที่แล้วโคตินกินอันนี้ Which flavor did you pick?
I think not this one, but this actually sounds good.
You wanna try one?
Yeah, I think I had chocolate last time,
Yes. Did
but I had this brand last time.
uh okay.
But we'll try it because it's like same style.
Yeah. Do they have the one that I want last time? นี่อยากกินอันนี้มากเลย อยากชิมมาก มันมีรสสตรอเบอรี่นะคะ กับรสชาเขียว I'm gonna try the strawberry one.
Okay. And popcorn
Okay.
thing. I don't know what it is.
Let's go to the snack first.
Okay.
ขนมเยอะมาก
Yep, that's the one.
อันนี้นะขนมอันเนี้ยคือแบบ ดีมากเลย แล้วมันก็มีนี่เป็นวีแกนแบบไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีผงอะไรด้วยนะ ไม่ค่อยหวานมากนะคะ ใครชอบกินหวานอาจจะไม่ชอบ แต่อันเนี้ยดี Can I get two
Yep.
or three? Just two.
I think two. How many do you want?
Maybe two pack.
Okay.
นี่เลือกหมูอยู่นะ
Okay.
Just one pack?
Uh, how much weight is it? One point two? You can. Or you get look for a bigger one.
I think it's almost the same size.
This one's uh, the biggest.
<laughs> I don't know why he picked the biggest, but yeah. นี่ละอันนี้คือดีมาก ฉันชอบมาก Gonna get two. โอเค ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เป็นเงินแปดสิบหกจุดหกศูนย์นะ โอเค ก็ H Mart ที่นี่นะคะ เพิ่งมาเปิดเมื่อปีที่แล้ว like last year, right? That they just opened this location.
What? I think so.
นั่นแหละ ก็ดีมากเลยนะ เพราะว่าใกล้บ้านพันมากประมาณแค่เก้าถึงสิบนาทีเองนะคะ ก็ถึงแล้ว Oh, careful, please. ถนนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนที่แบบว่า มีคนเดินเยอะแยะมากมาย จะเป็นแบบลักษณะแบบแบบนี้นะ เนี่ย ก็จะมีร้านแบบมีพิซซ่านิวยอร์กอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีร้านเครปที่พันชอบมากินอยู่ตรงนี้ อืม คือดีมาก ร้านเครปคืออร่อยมากนะ เดี๋ยววันหลังจะพามากิน ที่นี่นะ คนขับรถอะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าก็จะหยุดตลอดนะ ถ้าสมมติว่ามีคนข้ามถนนใช่ไหม เขาก็จะหยุดทันทีนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะขับรถกลับบ้านกันนะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำ BBQ หลังบ้านกันนะคะ ก็จะเป็นเรียบๆง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่ายแบบฉบับโคตินนะคะ <laughs> โอเค ก็วันนี้นะคะ พันไม่ได้ซื้อไอ้หัวไชเท้านะ แล้วก็ผักกาด เพราะว่าที่บ้านมีอยู่แล้วนะคะ ในตู้เย็น เดี๋ยวจะไปเปิดตู้เย็นโชว์เพื่อนๆกันนะคะ ว่าเรามีของอะไรอยู่ในตู้เย็นบ้าง แล้ววันนี้เราจะเอาอะไรมาทำกับข้าวกินบ้างนะ ก็จะเตรียมมะนาวพริก แล้วก็กระเทียมกับผักที่เรามีอยู่นะ เพื่อจะจะไปทำน้ำจิ้ม อ๋อเจอแล้ว ผักอยู่นี่ <laughs> ผักอยู่นี่นะคะ ก็จะมีหัวไชเท้าแบบนี้นะ ก็มีผักกาด แล้วเราก็มีเห็ดเข็มทองนะคะ จากครั้งที่แล้ว ก็เราก็จะเตรียมมะนาวค่ะ โอเค แล้วเราก็มาดูชั้นบนกันนะคะ เพราะว่าปกติพันจะเก็บพริกไว้ข้างบน นี่ โอเค แล้วก็ไปเริ่มทำกัน ก็เราก็มาทำซุปกันก่อนนะคะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด แล้วเราก็ใส่ อุ้ย ผงคนอร์ลงไป จ้ะ เห็นไหม ใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะมาหั่นผักกัน โอเค เราก็หั่นหัวไชเท้านะคะ แบบนี้ ปอกเปลือกล้างน้ำแล้วก็หั่นนะหวาดเสียวมือมาก ฉันจะหั่นแบบนี้แทนครึ่งนึง แล้วเราก็เอาไปใส่หม้อที่เราต้มน้ำไว้นะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ ผักอันนี้ก็เหมือนกัน เราก็แกะออกมานะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะ แล้วก็จะหั่นครึ่งแบบนี้นะเราก็ใส่ผักที่เราหั่นเข้าไปนะคะ ให้หมดเลยแบบนี้ โอ้ ก่อนอื่นเลย ดื่มก่อนค่ะ <laughs> พอเราใส่ผักไปแล้วในหม้อนะ เสร็จปุ๊บพันก็จะมาตีไข่นะ เราก็จะใช้ประมาณ Is it all of this?
Yes, please.
Okay. Can you do it for me?
Yeah. In the bowl?
Yes.
Okay.
โคตินกับพันน่ะชอบกินอันนี้นะ เขาเรียกอะไรเกี๊ยวซ่าแบบนี้ เราก็ใส่เข้าไปในซุปด้วยเพื่อเพิ่มรสชาติ How many of this you want?
Uh, I think you might as well just finish them.
Huh?
I think you should just finish them.
No, it's a lot, like ten,
Uh,
maybe five.
yeah, maybe five.
We have a lot. <laughs> เพราะว่าเรานะคะมีอาหารเยอะมากจากร้านอาหารที่พันทำงานนะ ก็คือเราจะ save some food
Mm.
เราก็ใส่ไปประมาณห้าตัวนะ ห้าชิ้น อันนี้อร่อยมากเลยนะ เป็นเป็นหมูค่ะ Let me do it, please.
I'm just popping it and start it.
Oh yeah.
Yeah.
ปกติจะตีไข่นะคะ นี่นะคะ เราก็ตีไข่แบบนี้ แล้วเราก็ใส่ลงไป เห็นไหม ก็ใส่วุ้นเส้นเข้าไปนะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จนะจ๊ะสำหรับซุปของเรา ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มของพันก็จะมีแค่อันนี้นะคะ แล้วพันก็จะบีบมะนาวใส่เข้าไป แล้วก็ใส่พริกเข้าไปตามความชอบนะคะของเรา แล้วก็เป็นอันเสร็จ โอ้ I need garlic please.
Okay.
<laughs> ก็นี่นะคะหั่นมะนาวก่อนเลย นี่นะคะเราก็จะใส่ไปคนละลูกแบบนี้เลย โคตินแบบว่าดูแบบนั่งคอยแบบว่าหิวอะ <laughs> แล้วเราก็จะใส่พริกเข้าไปนะคะ นี่นะคะเราก็หั่นใส่เข้าไปเลย โอเค พอได้พริกแล้วใช่ไหมเราก็ใส่เข้าไปเลยจ้า แซ่บๆ โอเค แล้วเราก็หั่น หั่นกระเทียมนะคะ ใส่เข้าไปด้วย แบบนี้ เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ใส่น้ำจิ้มอันนี้เข้าไป ผสม แล้วเราก็มาชิมกันว่ามันโอเคไหม You smile because you want me cook?
Yep. Would you like me to pour your soda? Thank you. Was that a yes, babe?
Yes, babe. นี่ แล้วเราก็เริ่มจัดการ
Is my sauce?
Yes.
Thank you.
ประเด็นคือที่กิน BBQ รอบแรกนะคะ ก็คือว่าโอ๊ยเพราะว่าโคตินอะอยากกินกิมจิ แล้ววันนั้นอะก็เลยโคตินก็เลยแบบว่า เฮ้ยเธอไป ไปทำ BBQ กินกัน ก็เลยเป็นที่มาของการทำ BBQ ครั้งแรกนะคะ เราก็เลยมีของเหลืออยู่ในตู้เย็น เราก็เลยจัดการอัดวิดีโอคลิปเป็น BBQ ครั้งที่สองนะคะ นี่กินกับกิมจิ แล้วก็ใส่หมูลงไป What's your favorite food now? Barbecue?
Mm, I still think I like the. Well, actually, it's up there because I like the sauce with the lime, chili. That's my favorite combination, I think.
Mm-hmm. Right. You like it?
Yeah, it's so good. Nice.
Okay. Thank you.
Uh-huh.
คือตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ก็เป็นเวลา what time is it, like nine I think ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มประมาณนี้สามทุ่ม
Nine.
ก็ยังเริ่มจะค่ำแหละ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ วันนี้ก็จะปิด vlog แค่นี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบ vlog นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe ให้พันนะคะ แล้วก็มาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะ บาย